ครับก็กลับมาเจอกันอีกคลิปนึงนะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจแนวทางการแกะซ่อมมือถือนะครับในเคสนี้เราอยู่กับตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi 10c นะครับอาการก็คือจอเสียตามคลิปเลยนะครับ เราก็จะมาทำการแกะนะครับแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับเราก็จะนำถาดซิมออกเป็นอันดับแรกนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการแกะนะครับแล้วก็แซะเปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกกันนะครับฝาหลังตัว Redmi 10c ตัวนี้เป็นฝาหลังชั้นเดียวนะครับเราสามารถที่จะค่อยๆแซะแล้วก็นำในส่วนของตัวฝาหลังออกมาได้เลยนะครับแต่ว่าในขั้นตอนของการแกะฝาหลังตัวนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวสแกนนิ้วเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราแซะเปิดโดยรอบแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งงัดนะครับอย่าเพิ่งกระชากนำในส่วนของตัวฝาหลังออกมานะครับ ครับจากคลิปนะครับผมก็จะทำการเป่าไปยังบริเวณรอบๆในส่วนของตัวสแกนนิ้วนะครับเพื่อให้กาวมันคลายตัวนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ นิ้วนะครับกดตัวสแกนนิ้วไว้แล้วก็ค่อยนำในส่วนของตัวฝาหลังออกมาตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับก็ในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการไขในส่วนของน็อตนะครับที่ยึดในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนเองนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างด้วยนะครับเนื่องจากว่าหน้าจอของตัว Redmi 10c ตัวนี้นะครับจะมีแพรเส้นหนึ่งนะครับโยงไปหาบอร์ดชุดชาร์จด้านล่างด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้นำในส่วนของตัวครอบบอร์ดด้านบนออกนะครับปลดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วออกนะครับแล้วก็ปลดในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกนะครับเป็นลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ ครับตัวต่อไปก็เป็นแพรที่โยงมาหาบอร์ดจุดชาร์จด้านล่างนะครับเราก็จะต้องแซะในส่วนของตัวครอบตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็จะเจอแพรเส้นหนึ่งนะครับก็ให้ทำการปลดในส่วนของตัวแพรเส้นนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการแกะในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกกันครับ ครับก็ในขั้นตอนของการนำแบตเตอรี่ออกนะครับถ้าเครื่องไหนยังไม่เคยผ่านการแกะซ่อมมาก่อนนะครับการนำในส่วนของตัวแบตออกนะครับก็จะทำตามคลิปได้เลยนะครับมันจะมีกาวอยู่2ส่วนนะครับเราจะต้องค่อยๆดึงนะครับถ้ากาวมันขาดนะครับก็จะทำให้เรานำแบตเตอรี่ออกยากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็ถ้าท่านไหนทำตัวกาวตัวนี้ขาดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังสามารถที่จะค่อยๆแซะนะครับแล้วก็นำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็เมื่อเราได้นำแบตเตอรี่ออกไปแล้วนะครับในลำดับต่อไปนะครับก็ให้ทำการปลดในส่วนของตัวแพรหน้าจอเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำการแกะหน้าจอกันครับ ครับก็จากคลิปนะครับผมก็จะทำการเป่าไปยังบริเวณรอบๆขอบจอก่อนนะครับเพื่อให้กาวที่อยู่บริเวณรอบขอบมันคลายตัวนะครับแล้วก็จะทำให้เราแกะหน้าจอได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเครื่องยังไม่เคยผ่านการแกะซ่อมมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการแกะต่างๆก็จะยากนิดนึงนะครับในลำดับแรกนะครับเราก็จะต้องเป่าด้วยลมร้อนก่อนนะครับแล้วก็พยายามสอดใช้แผ่นแกะจอนะครับสอดนำเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็หยอดด้วยน้ำมันลอนสันหรือว่าน้ำยาละลายกาวต่างๆนะครับเพื่อที่จะค่อยๆรูดตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆขอบจอนั่นเองนะครับ ครับก็ในขั้นตอนของการแกะจอนะครับแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นนะครับความยากง่ายก็จะแตกต่างกันนะครับเครื่องไหนที่มันแกะยากนะครับเราก็จะต้องค่อยๆนะครับทำการแกะนะครับแล้วก็หยอดด้วยน้ำมันลอนสันเป็นช่วงๆไปนะครับหรือว่าเราก็สามารถที่จะเป่าลมร้อนนะครับสลับกันไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้นำในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกไปแล้วนะครับอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ท่านจะต้องลืมไม่ได้ก็คือการไล่ทำความสะอาดนะครับจะต้องนำคราบกาวต่างๆนะครับออกให้หมดก่อนนะครับเพื่อที่ในขั้นตอนของการวางหน้าจอตัวใหม่นะครับหน้าจอเราจะได้ ติดแนบสนิทนะครับแล้วก็ติดทนนานนั่นเองนะครับ ครับก็อีกจุดหนึ่งนะครับเวลาเราเปลี่ยนหน้าจอนะครับเป็นจุดที่เราจะต้องสังเกตด้วยนะครับตัวตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนานะครับตัวนี้นะครับบางทีมันก็จะติดไปกับหน้าจอตัวเก่านะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เราสังเกตให้ดีด้วยนะครับ มาถึงจุดที่เราจะลงกาวนะครับจุดนี้นะครับที่เห็นเป็นรูอยู่นี้ก็คือเป็นจุดเซ็นเซอร์นะครับท่านจะต้องไม่ลงกาวไปปิดบังในส่วนของจุดเซ็นเซอร์ช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ตัวหน้าจอของเราทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับ ครับก็เดี๋ยวในรายละเอียดของการลงกาวหน้าจอยังไงนะครับ เดี๋ยวก็เราจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็มาดูหน้าจอที่เราใช้งานนะครับ ก็เป็นหน้าจอตรงรุ่นนะครับ ก็ก่อนที่ทุกท่านนะครับ จะทำการแกะฟิล์มแกะวอยประกันต่างๆนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับ ให้ทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอก่อนทุกครั้งด้วยนะครับ ครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายๆคลิปนะครับ ผมก็ไม่ได้นำเสนอแนวทางของการ test จอไปนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือท่านจะต้องทำการ test หน้าจอก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเวลาหน้าจอเรามีปัญหาต่างๆนะครับ ท่านก็จะได้เคลมกับตัวแทนจำหน่ายได้นั่นเองนะครับ ครับก็โดยเฉพาะนะครับรุ่นไหนนะครับที่แพหน้าจอนะครับ มันมีแพเส้นหนึ่งโยงไปหาบอร์ดชุดชาร์จด้านล่างนะครับ ซึ่งมันเป็นแพเดียวกันกับตัวหน้าจอนะครับ ท่านก็จะต้องทำการ test ในการเสียบสายชาร์จด้วยนะครับ นอกจากเราจะ test การ touch screen ต่างๆแล้วนะครับ ท่านก็อย่าลืมนะครับให้ทำการ test ในการชาร์จด้วยนั่นเองนะครับ ครับจากคลิปนะครับเราก็ได้ทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอการ touch screen ต่างๆนะครับ แล้วก็การ test ในเรื่องของการชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็ค่อยมาทำการแกะฟิล์มนะครับ แกะวอยประกันต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเตรียมในการวางหน้าจอในขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือขั้นตอนของการลงกาวนะครับผมก็จะไล่ลงกาวไปตามคลิปนะครับก็คือจะไล่ลงไปนะครับเหนือกล้องนะครับแต่ว่าอย่าให้มันไปปิดบังในส่วนของตัวตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนานะครับแล้วก็ในส่วนของจุดเซ็นเซอร์นะครับผมก็จะลงกาวบางๆไว้เหนือจุดเซ็นเซอร์ด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็ในส่วนของบริเวณรอบๆขอบด้านข้างพวกนี้นะครับเราก็ไล่ลงกาวให้ทั่วถึงแล้วก็สม่ำเสมอนะครับไม่น้อยไม่มากจนเกินไปนะครับเพราะว่าการลงกาวเยอะกาวเยิ้มจนเกินไปนะครับก็อาจจะเป็นผลนะครับทำให้เวลาเราวางหน้าจอนะครับ ตัวกาวนะครับมันไหลเข้าไปยังชั้นแบ็คไลท์นะครับแล้วก็จะทำให้หน้าจอเรามีปัญหานั่นเองนะครับก็มีหลายๆเคสนะครับที่เพื่อนสมาชิกนะครับทำกาวไหลเข้าไปยังชั้นแบ็คไลท์นะครับแล้วก็ทำให้หน้าจอมีปัญหาเนื่องจากว่าเวลาเราลงกาวนะครับเราลงกาวเยอะกาวเยิ้มจนเกินไปนั่นเองนะครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับถ้าท่านลงกาวไปแล้วนะครับท่านอย่ารีบวางในส่วนของตัวหน้าจอลงไปนะครับให้รอสักพักหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1นาที2นาทีนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพห้องของท่านด้วยนะครับแล้วเราค่อยวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปนั่นเองนะครับ ครับก็ในระหว่างรอนะครับผมก็จะมาเตรียมในส่วนของพวกหนังยางต่างๆนะครับเพื่อนำไว้ในการรัดหน้าจอนะครับแล้วก็รอให้กาวมันแห้งนั่นเองนะครับก็ในส่วนของหนังยางต่างๆนะครับก็พยายามนะครับถ้าหนังยางมันเป็นเส้นใหม่ก็ให้ยืดนิดนึงนะครับเนื่องจากว่านะครับตัวหนังยางนะครับถ้าเรารัดแน่นจนเกินไปนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่อาจทำให้หน้าจอของท่านเบิร์นนะครับหรือว่าหน้าจอของท่านเสียได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้พักไว้ให้กาวมันเซ็ตตัวแล้วนะครับเราก็มาค่อยๆวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปกันนะครับ ก็สาเหตุหนึ่งนะครับที่เราพักไว้ให้กาวมันเซ็ตตัวนะครับเพราะว่าบางท่านนะครับอาจจะลงกาวเยอะกาวเยิ้มจนเกินไปนะครับเราก็พักไว้ให้กาวมันเซ็ตตัวและให้กาวมันหมาดก่อนนะครับก็จะเป็นการลดนะครับในการที่จะทำให้กาวมันไหลเข้าไปยังชั้นหน้าจอหรือว่าไหลเข้าไปยังชั้นแบ็คไลท์นั่นเองนะครับ ครับก็หลังจากที่เราวางหน้าจอตัวใหม่ลงไปแล้วนะครับก็ไล่ประกอบนะครับในส่วนของตัวสายแพรต่างๆนะครับแล้วก็ประกอบในส่วนของตัวแบตเตอรี่ลงไปนะครับเพื่อที่ในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันครับ ครับก็ในขั้นตอนของการวางแบตเตอรี่ตัวนี้กลับนะครับ ท่านอย่าลืมนำกาว2หน้าแปะไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ากาวตัวเก่านะครับ เราได้ลอกทิ้งออกไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าในเคสนี้นะครับ ผมจะทำการ test หน้าจอก่อนนะครับ แล้วก็ในลำดับสุดท้ายของการประกอบกลับคืนให้ลูกค้ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการลงกาว2หน้าช่วยยึดแบตเตอรี่ไว้ด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็ในเคสนี้นะครับหลังจากที่ผมได้วางหน้าจอตัวใหม่ลงไปนะครับ ผมก็ทำการ test ในเรื่องของการเสียบสายชาร์จต่างๆนะครับ วัดกระแสไฟต่างๆของลูกค้านะครับ ก็สถานะการชาร์จปกติดีนะครับ ผมก็จะทำการรัดหนังยางไว้เล็กน้อยก่อนนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะต้องมาทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอกันครับ ครับก็ในขั้นตอนต่างๆนะครับ ผมก็จะลงรายละเอียดนิดนึงนะครับทำให้คลิปค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับ หรือว่าท่านไหนที่ต้องการแกะเปลี่ยนหน้าจอด้วยตัวเองนะครับ จะได้นำไปปฏิบัติจริงได้นั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อเรานะครับได้ทำการเทสทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับรัดด้วยหนังยางนะครับ ขั้นตอนการรัดหนังยางต่างๆ ก็ระวังพวกสายแพรต่างๆด้วยนะครับ พวกกล้องต่างๆด้วยนะครับ เราก็จะรัดหนังยางไว้แบบนี้นะครับ ทิ้งไว้ให้กาวมันแห้งก่อนนะครับ ระยะเวลาที่เราจะพักไว้ก็ประมาณสัก 30 นาทีขึ้นไปนะครับ แล้วเราค่อยมาประกอบในชิ้นส่วนที่เหลือกันต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนสมาชิกมือใหม่นะครับหรือว่าท่านไหนที่ต้องการแกะเปลี่ยนหน้าจอด้วยตัวเองนะครับก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับรอให้กาวมันแห้งก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาประกอบที่เหลือกันต่อไปนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ